ไอ้ส oh, hey, ัตว์เพื่อนด้วยมันไม่ไหวแล้วมันจะเบี้ยวแล้วเฮ้ยแปลกใจเยขาเสร็จเลยดันไปซ้ายปีนขวาเสร็จเลวดันไปซ้ายใจจิตอย่ายดันไปซ้ายดันไปซ้ายดันไปซ้ายฟังดีเลยดันไปซ้าย ครับให้ได้ We connected นะแต่ว่าเล่นดีดีสิลูกเล่นดีดิลูกอย่าล้มตกมันได้ไลยอายคนก็แย่เลยคนก็แย่เลยอิสุ l ปรยเอลส์ o ิ t i ดินทั่วใจและคนงามอายเฝ้าขอพรทุบบ้าพู้คนบานทุกทุกทีที่ดีเจอต้องล่นลานเอาวอนเอา Make you mine จะทำทุกผนทานเพื่อเธอ จะใดและคนงามไอาเฝ้าขอพรอผู้บาวผู้บนบานท,ทุกทุกทีที่ได้เจอต้องล่นลานอ w วั n น m a เมกยิ่งไม่จะทำทุกคสร้างเพื่อเธอกุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของเพึ่งแรกแยมบ่มีไพจองเป็นเจ้าของของใจเด็ดดวงส่งกลิ่นอบอวลเยือย่อโยนหัวใจไปตามสายลมเตินทั่วแคว้นแดนใดหมายชมสมเป็นกุหลาบเมืองเมง เธอชอบพูดว่าตัวเธอไม่เพอร์เฟคแต่แบบเธอนี่แหละที่พี่อิวบอกลิมิเต็ดก็แค่อยากให้เราได้คู่กันเหมือนกับเกมจับคู่ที่เราหยอดตูนังคู่กันคู่แบบเป็นคนที่คอยดูและเธอกอดเธอในทุกคืนที่เธอนอนละเมอจากนี้ไปเราจะก้าวไปพร้อมกันวันไหนที่รู้สึก้อนเราสองคนก็แค่บอกรักกันใจและคนงามอายเฝ้าขอพรทุบบ้าผู้ต้งานทุกทุกทีที่เจอต้องล้นลานนนเมกยูไนจะทำทุกคนท ใและคนงามไอเฝ้าขอพรผู้บาผู้บนบานทุกทุกทีที่ด้เจอต้องล่นลาน I อ a n วยนเอมกยูไม่จะทำทุกคนจ้างเพื่อเธอ <That> s <S <ๆ>และในที่ส <c oughs> ุดวันที่ <c oughs> ผมรอคอยก็ามาถึงวันที่เราสองคนรวมกันเป็นหนึ่งใจ <c oughs> เธอยอมไม่ใช้คำว่าแฟน น้ำตาที่กันเอาไว้ก็ไหลหยดลงมาโดนแขนรู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกคิดได้ในตอนนั้นแค่อยากกอดเธอที่สุดอย่าบอกว่ารักเธอรักเธอรักเธอนะ,นะ,ะผมจะทำตัวให้ดีที่สุดนะที่รักมีแค่คุณเพียงเท่านั้นก็ไม่ต้องการอะไรแต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่ผมล้มพากไปก็ยอมให้อภัยเสมอผมก็พูดว่าขอโทษรับรองมันจะไม่เกิดอีก <I promise S 2> ผมจะใส่ใจคุณให้มากขึ้นใช้เวลาที่มีทั้งหมดอยู่กับเธอให้มากขึ้น ยิ่งนั้นยิ่งรักเธอจะไม่มีวันไปไหนเพราะเพลงรักของผมคือคุณเป็นคนสุดท้ายกับเธวในใจคนงามไอ้เฝ้าขอพรอยู่บาร์ปุ๊บนบานทุกทุกที่ที่ได้เจอต้องหล่นลาน I wanna น n ลดเมกอยู่ไหมจะทำทุกผลทานเพื่อเธอว่าจะใดและคนงามไอ้เฝ้าขอพรอยู่บาร์ปุ๊บนบาน